สวัสดีครับ เมื่อวานผมพูดถึงแถลงการร่วมของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนแห่งกัมพูชา กับพลเอกอาวุโสมินอ่องหลายของเมียนมา ว่ามีการระบุว่าจะมีการหยุดยิง จะขยายการหยุดยิงเดิมที5 เดือน จะเสร็จสิ้นสุดปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ มินอ่องหลายบอกว่าจะขยายการหยุดยิงหรือ ceasefire ไปจนถึงสิ้นปีนี้ เป็นเรื่องตลกร้ายครับ เพราะว่าขณะที่มีการออกแถลงการเรื่องหยุดยิงนั้น ก็มีการถล่มทางอากาศของกองทัพเมียนมาต่อ กลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธที่อยู่ตรงกันข้ามกับชายแดนฝั่งของจังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอแม่สอดจังหวัดตากของเรา ดังนั้นคำว่าหยุดยิง ไม่มีความหมายสำหรับกลุ่มคนที่กำลังเป็นเป้าของการถล่มโจมตีโดยกองทัพของเมียนมา แต่ว่านายกรัฐมนตรีฮุนเซนกลับไปถึงบ้านแล้ว ก็ยังพูดถึงเรื่องนี้ครับ น่าสนใจว่าฮุนเซนบอกว่ามีกลไกทั้งสองเรื่อง คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องหยุดยิง กับเรื่องที่สองจะทำอย่างไรจึงจะให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมเข้าไปในเมียนมาได้ กลไกแรกว่าด้วยการหยุดยิงนั้น นายกฮุนเซนซึ่งเมื่อวานนี้พูดคุยกับนักข่าวหลังจากไปเปิด ถนนส่วนพระตะบองกับเสรีโสพลที่จัดขึ้นที่จังหวัดพระตะบอง นายกฮุนเซนบอกกับนักข่าวว่าตอนนี้มีกลไกดำเนินการที่สำคัญสองอย่าง ที่พูดคุยกับพลเอกอาวุโสมินอ่องหลายหนึ่งก็คือการหยุดยิงสองก็คือความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ประชาชนชาวเมียนมาที่ต้องการความช่วยเหลือ และต้องเป็นการช่วยเหลือโดยไม่เลือกปฏิบัติ ตรงนี้เป็นเรื่องยาก เพราะว่าการที่จะกระจายส่งความช่วยเหลือถ้าส่งไปที่รัฐบาลกลางที่เนปิดอก่อน โอกาสที่จะกระจายไปถึงชนกลุ่มน้อยหรือคนที่ต่อต้านรัฐบาลเมียนมาอยู่ขณะนี้ ผมยังมองไม่เห็นเลยครับว่าจะทำได้อย่างไร แต่ว่านายกฮุนเซนบอกกลไกเนี่ยเอาเรื่องหยุดยิงก่อน เขาบอกว่าเรื่องหยุดยิงต้องมีการตั้งเป็นทรอยกา ทรอยกาหมายถึง3ฝ่าย ไตรภาคี โดยจะใช้ธรรมเนียมปฏิบัติของอาเซียน ก็คือเวลามีงานใหญ่ จะมีการตั้งเป็นคณะกรรมการ3ฝ่าย ก็คือประกอบด้วยบรูไนซึ่งเป็นอดีตประธานอาเซียน ประกอบด้วยกัมพูชาซึ่งเป็นประธานอาเซียนปัจจุบัน และอินโดนีเซียซึ่งเป็นประธานปีหน้า ทั้ง3ท่านนี้ก็จะช่วยสนับสนุนโดยสำนักงานเลขาธิการอาเซียน 3ผู้นำคือบรูไนกัมพูชาและอินโดนีเซีย กับเลขาธิการอาเซียนเนี่ยก็จะสร้างเป็นนกลไกขึ้นมาเพื่อประสานการหยุดยิง โดยที่นายกฮุนเซนบอกว่าอาเซียนมีบทบาทในการประสานงานเพื่อหยุดยิง ถ้าหากไม่มีความรุนแรงไม่มีความขัดแย้งทางอาวุธก็จะเอื้ออำนวยต่อการเจรจาที่สร้างสรรค์และการเลือกตั้งที่เมียนมาวางแผนเอาไว้สำหรับเดือนสิงหา ปี 2566 ปีหน้านะครับสิงหาปีหน้า นี่นายกฮุนเซนคงจะได้รับการบอกกล่าวจากพลเอกอาวุโสมินอ่องหลายนะครับว่าเตรียมเลือกตั้งสิงหาปี 66 ซึ่ง นักสังเกตการณ์นักวิเคราะห์ก็จะบอกว่าถ้าถึงตอนนั้นเนี่ย พรรค NLD ขององซานซูจีก็คงจะถูกยุบไปแล้ว คงเหลือแต่พรรคการเมืองที่ทาง กองทัพเมียนมาโดยการนำของมินอ่องหลายอนุมัติหรือเห็นพ้องต้องกันเท่านั้น เรื่องหยุดยิงจึงกลายเป็น เรื่องที่นายกฮุนเซนต้องพิสูจน์ครับว่าทำได้จริง เพราะว่ากลายเป็น ปาหีฉากใหญ่ ระบุไว้ในกระดาษของแถลงการร่วมว่าจะหยุดยิง จนไปถึงสิ้นปีหน้า หรือสิ้นปีนี้แต่ในทางปฏิบัติยังถล่มกันอยู่ทุกวันเช่นนี้ มันจะเป็นไปได้อย่างไรครับไม่ว่ากลไก3ฝ่าย ที่นายกฮุนเซนพูดถึงนั้นจะสามารถตั้งขึ้นมาได้แต่ในทางปฏิบัติจะทำให้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างยิ่ง ส่วนความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมนั้น นายกกัมพูชาก็บอกต้องมีกลไกที่เหมาะสม ก็คือทำอย่างไรให้ความช่วยเหลือไปถึงเมียนมาแล้วแต่ยังไม่มีการแจกจ่ายเนี่ยให้ไปถึงกลุ่มคนที่ต้องการจริงๆกลไกที่ว่านี้ก็จะมีผู้แทนพิเศษของประธานอาเซียนว่าด้วยวิกฤตเมียนมา นั่นก็คงหมายถึงรัฐมนตรีต่างประเทศปรักสุคนของกัมพูชา นอกนั้นจะมีเลขาธิการอาเซียน แล้วก็จะมีผู้แทนศูนย์ช่วยเหลือและจัดการภัยพิบัติด้านมนุษยธรรมอาเซียนหรือ AHA Center ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศไทยนี่แหละครับ และคณะทำงานเฉพาะกิจแห่งชาติเมียนมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดหาความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมผ่านศูนย์ AHA และสภากาชาดของเมียนมา กับหน่วยงานเฉพาะทางของสหประชาชาติที่เกี่ยวข้อง สองเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ แต่ในทางปฏิบัตินั้น ผมยังมองไม่เห็นเลยครับว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร เรื่องหยุดยิงนั้นห่างไกลมาก เพราะว่ากลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธอย่างน้อย 7-8 กลุ่มที่เป็นกลุ่มใหญ่นั้นไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจมินอ่องหลายเลยแม้แต่น้อย ไม่ต้องพูดถึงว่ารัฐบาล คู่ขนาน รัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือ NUG นั้น จะยอมที่จะฟังหรือมีความไว้เนื้อเชื่อใจว่ามินอ่องหลายพูดแล้วทำได้จริงหรือไม่ ยิ่งฮุนเซนมาเหมือนกับยื่นความชอบธรรมทางการเมืองด้วยการมาเยือนออกแถลงการร่วมถ่ายรูปอย่างเสมอหน้ากันเช่นนี้ยิ่งทำให้เกิดความสงสัยความระแวงจากฝั่งต่อต้านกองทัพในเมียนมาและแม้กระทั่งในอาเซียนเองผมก็เชื่อว่าผู้นำอาเซียนหลายประเทศเช่นอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์บรูไนเนี่ยเขาจะมองว่าสิ่งที่ฮุนเซนในฐานะประธานอาเซียนทำเนี่ยมันจะขัดต่อสิ่งที่อาเซียนทำมาในปีที่ผ่านมาภายใต้ประธานที่เป็นบรูไนอย่างไรหรือไม่สองกลไกสองเรื่องนี้ทดสอบจริงๆครับว่านายกฮุนเซนแห่งกัมพูชานั้นการไปพบปะกับมินอ่องหลายครั้งนี้เป็นละครฉากใหญ่หรือเป็นเรื่องที่เขาพยายามจะหาทางออกด้วยวิธีการที่อารุ่มอร่วยที่ยอมให้มินอ่องหลายมีช่องทางมีวิธีการที่จะเปิดประตูที่ปิดทุกบานหรือไม่ผมยังไม่แน่ใจยังไม่ให้เกิน 50% แต่ต้องดูฝีมือของฮุนเซนและผู้นำอาเซียนคนอื่นๆครับว่าจะยอมเล่นตามเกมที่ฮุนเซนนำเสนอหรือไม่
สายตรง สุทธิชัยหยุ่น